รองแม่ทัพภาคที่ 2 มีความผิดปกติ
ครับ
ไม่ใช่ผิดปกติเรื่องอื่นเลยผิดปกติเรื่องเขมรนี่แหละ ไม่น่าเชื่อว่าคนที่เราเคยไว้ใจว่าท่านเนี่ยจะต้องอยู่ในแนวเดียวกับท่านแม่ทัพกุ้งคำถามถามพี่หมีถามคุณผู้ชม แม่ทัพกุ้งเนี่ยยึดแผนที่อัตราส่วนใดครับ
1:50,000 ฮะ
ปรากฏว่ารองนัดไม่เหมือนนะครับ ไปฟังดูครับ 5.2 เชิญครับ
คนโบราณนะไม่ได้ทำมามั่วๆเราสมัยนี้มั่วกว่าคนโบราณเนี่ยนะอาจารย์นะใช่ไหม คนเราสมัยนี้แม่งมั่วกว่าคนโบราณเนี่ยคนโบราณเนี่ย ทำละเอียดมากแล้วเหมือนที่ผมบอกครับมีหลักฐานทุกอย่างแผนที่1:250 1:500ละเอียดเย็บเขียนไว้ห่างจากโน้นจากนี้มีภาพสเก็ตไว้ด้วย ไม่มีใครมั่วได้ เพียงแต่ว่าวิทยาการสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ใช้ดาวเทียมมันใช้การเดินสำรวจบางทีมันก็เพี้ยนได้แต่ตอนนี้ทำไมเขมรกับไทยเราบังคับเขานะ ว่าต้องใช้ไรด้าเพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเพี้ยนไม่ได้เขาก็ยอม มันก็เลย จะนำมาสู่ความเป็นวิทยาศาสตร์แล้วต่อไป
เป็นภาพที่ชัดมาก
อืม
ไรด้าฝ่ายไทยเป็นคนไปเสนอเขาเอง
ครับ
และอยู่ภายใต้ MOU
ครับ
43 มันต่อเนื่องมาจาก MOU 43 และ MOU 43 นั้นมันคืออัตราแผนที่ที่ชัดเจน1 ต่อ 200,000 แล้วทำไมวันนี้ท่านรองนัดถึงไปอินกับไรด้าได้ในขณะที่ผมจะเรียนคุณผู้ชมว่าแม้กระทั่งพี่วัฒนานานุ่วมเองเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งออกมาให้ข้อมูล
ครับ
ว่าถ้าเกิดว่าเอาไรด้าเนี่ยประสาทเสียแน่ๆ
ครับ